รุงรังนอกบ้าน วันนี้พามาชมบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นในโครงการดีญ่าวาเล่ สารภี ใกล้ตัวเมือง เฟอร์นิเจอร์ครบ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายครบครัน หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย อยู่อาศัยเองก็ปลอดภัย มีความเป็นส่วนตัวสงบ ปล่อยเช่าก็คุ้มค่าด้วยทำเลที่ตอบโจทย์ ค่าเช่า 13,000 ถึง 15,000 บาท ยิว 7-8% ต่อปี ที่ดิน 21 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัวหลังบ้านที่ต่อเติมหลังคาเรียบร้อย มีห้องเก็บของหน้าบ้าน สามารถจอดรถยนต์หน้าบ้านได้ 1 คัน และยังเหลือพื้นที่จอดจักรยานยนต์ได้อีกหลายคัน สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกโครงการ ในส่วนกลางมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะ มี รปภ. ดูแลความปลอดภัย 24 ชั่วโมง รวมถึงกล้อง CCTV ในหมู่บ้าน ดีงามขนาดนี้ขายเพียง 2.19 ล้านบาท ค่าโอนฝ่ายละครึ่ง สามารถต่อรองได้นิดหน่อย